มาหลามไว้ตรงนี้นะคะ นี่เลยนะคะทุกคนเยอะมากเลยนะ ปุยาปมอมตายาโมกุยมัวแสงมนโอดนงหักไตไทย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องมน Channel นะคะ วันนี้น้องมนจะพาทุกคนนะคะ มาดูดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เป็นทั้งดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะ เป็นทั้งพืชสมุนไพรแล้วก็กินได้ทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องมนจะเอามาทำกับข้าวด้วยนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าน้องมนจะพาทุกคนไปดูเป็นดอกไม้อะไรนะคะ ตามน้องมนไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนดอกไม้ที่น้องมนว่านะคะ ก็คือดอกคูณนะคะ ถ้าเป็นอีสานนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราเขาก็จะเรียกว่าดอก ดอกราชพฤกษ์นะคะ ดอกของเขาสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเด็ดกันเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ กำลังอ่อนๆเลย นี่ทุกคนเยอะมากเลยนะคะ น้องมนก็จะมาเด็ดไปส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อไปทำอาหารนั่นเอง ทุกคนเยอะมากเลยนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะกำลังอ่อนๆเลยนะคะ จะเด็ดดอกไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปล้ามใส่ปลานะคะ ที่สวนนั่นเองนะคะ ดอกของเขานะคะยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ ยังช่วยหล่อลื่นลำไส้ด้วยนะคะ แล้วก็รักษาแผลกระเพาะอาหารเรื้อรังอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคน ส่วนสารสกัดจากใบของเขานะคะ ทุกคนก็คือจะสามารถมีฤทธิ์ช่วยต้านการเกิดพิษในตับของเรานั่นเองนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็รีบไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ สรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นทั้งอาหารแล้วก็เป็นทั้งสมุนไพรนั่นเอง ส่วนฝักของเขานะคะก็จะช่วยแก้อาการจุกเสียดนั่นเองทุกคน นี่ก็จะเป็นเปลือกข้างนอกนะคะ ส่วนถ้าเราหักมานะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดของเขาจะอยู่ข้างในนะคะ อันที่เป็นสีดำๆนี่จะเป็นหุ้มไว้นั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนเรามาอยู่ใต้ต้นดอก ดอกคูณนะคะ หรือว่าดอกราชพฤกษ์นั่นเองนะคะ สวยมากทุกคน นี่เลยนะคะกำลังออกดอกใหม่ๆเลยนะคะ เยอะมากทุกคนแล้วก็เป็นสีเหลืองอร่ามทั้งต้นเลยแบบนี้เลยนะคะ ว้าว เราไปเด็ดกันต่อเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราได้มาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้าน เดี๋ยวเราจะไปที่สวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาปลาต่อนั่นเองนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะเอาดอกคูณนะคะ ไปหลามใส่กับปลานั่นเองนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นต้นหางนกยูงนั่นเองนะคะ ดอกหางนกยูงนะคะ สวยมากค่ะทุกคนแดงไปหมดทั้งต้นเลยนะคะ วันนี้น้องมนมาเก็บดอกคูณแล้วก็ได้มาเห็นดอกหางนกยูงด้วยนะคะ นี่ทุกคนออกเต็มต้นเลยนะคะ แดง ไปหมดเลยนะคะ นี่น้องมนให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ดอกของเขาสวยมากค่ะ ส่วนดอกหางนกยูงนะคะ เอาไว้ประดับสวยงามอย่างเดียวไม่พอนะคะ ยังมียังเป็นสมุนไพรได้ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนเยอะแยะเลยนะคะ วันนี้ ก็มาเห็นดอกไม้สวยๆที่ปกติเขาจะประดับไว้ข้างทางใช่ไหมคะ แต่ที่จริงๆแล้วก็ล้วนแต่เป็นสมุนไพรนะคะ สามารถเอามารับประทานได้นั่นเองนะคะ ให้ดูดอกหางนกยูงไปนะคะ ทุกคนสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวน้องมนก็จะไปสวนนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางไปสวนนั่นเองนะคะ พาทุกคนมาดูดอกหางนกยูงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปสวนกันต่อเลยนะคะ ที่สวนหนาวมากเลยนะคะ น้องมนขึ้นมาเช้ามากนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะมาสัมผัสอากาศด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าในสวนยังแบบ ไม่ร้อนนะคะ มาถึงน้องมนก็ได้เดินทางมาถึงที่สวนแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้หนาวมากทุกคนแล้วก็ยังมีแบบ ไอหมอกอย่างนี้ขึ้นลอยอยู่เต็มไปหมดเลยแบบนี้เลยนะคะ หนาวสุดๆไปเลยค่ะทุกคนมีประมาณสิบองศานะคะตรงนี้ นี่ยังปกคลุมด้วยหมอกเลยนะคะ หนาวสุดยอดมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันต่อเลยนะคะ นี่ทุกคนน้ำค้างเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่หมอกเต็มเลยนะคะ วันนี้ หนาวมากๆค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเด็ดดอกคูณนะคะ เด็ดเอาแค่กลีบดอกนะคะทุกคน ถ้าเป็นก้านเราไม่เอานะคะ จะแข็งมากเลยนะคะ เราเอาแค่กลีบดอกนั่นเองนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ หลังจากที่เรานะคะ ได้เด็ดออกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่เครื่องนั่นเองนะคะ เงียบแป๊บหนึ่งนะปิงปิง เดี๋ยวเราก็เอาหอมด่วนไปใส่ด้วยนะคะ เด็ดหอมด่วนไปนิดนึงนี่นะคะทุกคน นี่หนาวมาก แล้วก็เอาผักไผ่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่กับหลามปลากับดอกคูณนั่นเองนะคะ นี่ทุกคนปลาตัวเล็กๆเยอะมากเลยนะคะ นี่ ปลา มีเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาไปหลามใส่ ใส่กับดอกคูณนั่นเองนะคะ ตอนเช้าน้ำอุ่นมากทุกคน อุ้ย นี่ได้มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาเริ่มตามเครื่องกันเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือเครื่องที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่คือดอกคูณที่เราเตรียมไว้นะคะ ทุกคน จากนี้เดี๋ยวน้องมนก็จะใส่เครื่องที่น้องมนตามไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ จากนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ ปลานะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเครื่องที่น้องมนใส่ไว้นะคะ นี่คือผักชีฝรั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อหอมด่วนนะคะ ผักไผ่นะคะ ทุกคน แล้วก็เครื่องนะคะ จากนี้เดี๋ยวน้องมนก็จะใส่ ขมิ้นลงไปด้วยนะคะ นี่น่ากิน แล้วก็ใส่ปลานะคะ ตามด้วยปลาของเรานั่นเองนะคะ นี่ปลาเราก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาคลุกเคล้าแล้วค่อยเอาไปใส่ กระบอกไม้ไผ่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าเลยนะคะทุกคน หอมมากเลยนะคะ อู้หน่อไม้งามๆทุกคนหน่อไม้ที่สวนออกแล้วนะคะ นี่ทุกคนหนาวมากหนาวขนาดไหน โอ้น้ำค้างเต็มไปทุกที่เลยนะคะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวหลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เครื่องเข้ากันแล้วนะคะเดี๋ยวน้องมนก็จะเอาปลาใส่เข้าไปก่อนนะคะ ปลาเรานะคะทุกคน
อะไร
อะไร เดี๋ยวน้องมนก็จะเอาใบ ใบชายาใบต้นชายานะคะมาปิดไว้นั่นเองนะคะนี่ทุกคนเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาใบชายต้นชายานะคะหรือว่าเอาใบอะไรก็ได้นะคะที่กินได้นะคะเอามาปิดรูไว้นั่นเองนะคะ
แต่อันนี้
นี่เพื่อให้เขาสุกไวขึ้นนะคะ เงียบก่อน เอ๊ะ นี่นะคะน้องมนก็จะมาหลามไว้แบบนี้เลยนะคะ ข้าวเราก็สุกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวดอยนะคะทุกคน ปลูกกันบนดอยนี้เลยนะคะหอมมากทุกคนแล้วก็เม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็มีความนุ่มอยู่ในตัวด้วย นี่ทุกคนสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันแล้วนะคะทุกคน นี่หอมมากทุกคน ทุกคนสุกแล้วนะคะ นี่ หอมมากทุกคนน่ากินมากเลยนะคะ นี่เลยกับข้าวเราวันนี้นะคะ นี่ทุกคนน่ากินมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมากๆนะคะวันนี้ที่เราเอามาแต่งจานนะคะนี่ก็จะเป็น เป็นดอกหางนกยูงนะคะ อันนี้ก็สวยมากนะคะ นี่ทุกคนมากินข้าวกับน้องมนกันนะคะ นี่ค่ะกับข้าวเราสุกแล้วนะคะมากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะมีผักกูดด้วยนะคะ ทุกคนริมน้ำที่สวนน้องมนนะคะ ผักกูดกำลังออกแบบสวยๆเลยอ่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวน้องมนจะเด็ดผักกูดนะคะ เอาไปใส่ เอาไปแกงใส่กับดอกคูณด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะได้อยู่ประมาณสองเมนูนั่นเองนะคะ เมนูดอกคูณ แกงใส่ผักกูดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ หลาม หลามดอกคูณใส่ปลานะคะ เรามาเด็ดไปเลยนะคะ ผักกูดกำลังออกแบบ หนุ่มๆกำลังออกแบบนี่นะคะ อ่อนมากเลยนะคะ ทุกคนส่วนแกงนะคะ น้องมนก็จะใส่ เอ่ออันนี้จะเป็น เป็นผักกูดนะคะ น้องมนก็จะใส่ผักกูดด้วยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกคูณนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงดอกดอกคูณกันต่อเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ น้ำที่เราตั้งเดือดเสร็จนะคะ เราก็ใส่ดอกคูณกับ ผักกูดลงไปเลยนะคะ ก็น่ากินมากเลยนะคะ ส่วนแกงเราก็เสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ นี้ก็จะเป็นแกงดอกคูณใส่ ผักกูดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะทุกคน หอมมากนะคะ ที่เราหลามไว้ก็อร่อยไปอีกอย่างนึงนะคะ แล้วก็เอามาต้มก็อร่อยไปอีกอย่างนึงนะคะ หอมมากเลยทุกคน มากินข้าวด้วยกันนะคะ อืม หอมมาก รสชาติของดอกคูณนะคะ ก็จะออกแบบเปรี้ยวๆในตัวหน่อยนะคะ แต่หอมมากนะคะ อืม เดี๋ยวน้องมนก็จะขอตัวไปกินข้าวต่อเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนจะ ลาทุกคนไปตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้นเลมอนนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ นี่เดี๋ยวน้องมนเด็ดไปนะคะ นี่โค เย็นมากอ่ะ